ผมไม่ได้ขายของที่แพงกว่า แต่ผมขายคุณภาพที่เหนือกว่าแน่นอนครับ SolarGard Clear Shield Pro Active ฟิล์มใสกันรอยที่คนรักรถตัวจริงเลือก เหตุผลที่ผมเลือกใช้แบรนด์ SolarGard มาตรฐานสากลระดับโลกจากอเมริกา และร้านเราเป็นร้านเดียวในโซนต่างจังหวัดที่เราได้ใช้แบรนด์นี้ SolarGard ผู้นำด้านฟิล์มใสกันรอยและฟิล์มกรองแสงที่มีศูนย์วิจัยเป็นของตัวเองที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งฟิล์มผ่านมาตรฐานการผลิตระดับ global ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ฟิล์ม แต่คือเทคโนโลยีเพื่อการปกป้อง คุณสมบัติของ Clear Shield Pro Active เป็นเกรด TPU พรีเมียมแท้ และมีความหนาถึง 215 ไมครอน เนียนใสกว่าเหมือนไม่ได้ติด ปกป้องรอยสะเก็ดหิน รอยขีดข่วนและแสง UV ได้จริง และมาพร้อม Health Sealing เทคโนโลยีฟื้นฟูรอยขีดข่วนเล็กๆ ได้เองครับ แถมยังปกป้องได้นานสูงสุดถึง 8 ปีเต็ม เรามีใบรับการจาก SolarGard โดยตรงเลยครับ ที่ CREAM CAR SPA ของเรา ผมไม่ใช้ฟิล์ม no name แน่นอนครับ ทุกม้วนฟิล์มของผมมี QR code ทุกม้วนครับ ให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ และที่ร้านผมตัดแบบด้วยซอฟต์แวร์ตรงรุ่นทุกคันครับ ไม่เสี่ยงตัดมือไม่เสี่ยงพลาดแน่นอนครับ ทุกคันติดตั้งด้วยทีมช่างเทคนิคที่ผ่านการ training เฉพาะทางร้านของเราครับ ผมพร้อมเติมเต็มคุณค่าให้กับรถของคุณ ให้โดดเด่นด้วยฟิล์มกันรอยระดับโลก นี่แหละคือผลที่ลูกค้าเลือกเราครับ ถึงแม้จะลงทุนด้วยราคาหลักแสน มั่นใจได้เลยครับ เรื่องคุณภาพและฝีมือ คุ้มค่าสมราคาแน่นอนครับ เพราะผมเองควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทั้ง 3 คัน Zeekr 009 ที่มาไกลจากหนองคาย และ Zeekr 009 กับ Land Cruiser อีก 2 คันที่ลูกค้ามาจากอยุธยาครับ ที่ไว้วางใจเลือกฟิล์มใสจากแบรนด์ระดับโลกตัวจริง SolarGard Clear Shield Pro Active ศึกษารายละเอียดให้เข้าใจก่อน แล้วคุณจะไม่พลาดคุณภาพที่เหนือกว่าแน่นอนครับ